พายจริงๆแล้วที่เรามาหาแกวันเนี้ย เรามีอะไรจะให้แกดูอะแกพร้อมปะ
หญิง นี่มันอะไรกันเนี่ย
นี่ไงพาย คนที่ฆ่าพี่ชายแกอะ
แล้วแกจะทำยังไงกับมันล่ะ แกจะทรมานมันเหรอ
ไม่ แย่กว่านั้น ก่อนที่พ่อแกจะเสีย พ่อแกยกเครื่องนี้ให้พ่อเราไปทดลองต่อไง
แต่ พ่อเราบอกไว้ไม่ว่ายังไงก็ห้ามใช้กับใครเด็ดขาด
แต่นี่มันจำเป็นนะพาย แล้วมันก็เป็นวิธีที่จะทำให้มันสารภาพด้วยไม่งั้นมันจะมีวิธีอื่นอีกเหรอวะ
เรามีอีกวิธีหนึ่ง